สวัสดีวันพุธสีเขียวนะครับ ขอนำเสนอต่างหู Emerald นะครับ สวยงามมากๆเลยคู่นี้ ซึ่งสีเขียวเนี่ยมาจากวานาเดียมและโครเมียมนะครับทำให้สวยสดใสแบบนี้เลย โดยมรกตนะครับมีค่าความแข็งอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด โมสเกลนั่นเอง และมรกตคู่นี้นะครับก็มาจากบ่อแซมเบีย ซึ่งถือว่าทนทานต่อรอยขีดข่วนระดับหนึ่งเลย โดยมาในไซส์เม็ดละ หนึ่งกะรัตนะครับโหยสวยมากทุกคน แล้วก็มีเพชรที่แบบประกายสวยงามมากๆ เดี๋ยวอิงลองใส่หูให้ดูนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย คู่นี้พอใส่ขึ้นหูแล้วดูผิวเราสว่างมากเลยนะครับ ด้วยสีเขียวจากมรกตเนี่ยช่วยขับผิวได้ดีมากๆเลย และยังล้อมรอบไปด้วยเพชรแท้ธรรมชาตินะครับ อีกกว่า หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัตเม็ดใหญ่สวยงามเล่นไฟดีมากๆเลยครับ เนี่ยโอ้โห สวยจัง นอกจากความสวยงามแล้วนะครับ ยังมีในเรื่องของความเชื่อด้วยนะ ตามตำราว่ากันว่ามรกตเนี่ยจะนำพาเอาความโชคดี วาสนาอำนาจ และความเฉลียวฉลาดมาซึ่งผู้สวมใส่นะครับ ชิ้นนี้ยังว่างนะครับ ใครสนใจรีบทักเลย